ว่าจะชุดนั้นจะสาย หลังรถเรียบร้อยแล้วมั้ง น้ำบานบอมา น้องสาวรุ่ง ให้เรา20 ปีไป บอลมาหาตังค์เขาเด้อมาซื้อ หลังเรียบร้อย ไร้รอยขีดข่วนนะจ๊ะ ไว้ใจได้เรื่องรถ น้องสาวมีรถเก๋งขี่แล้ว พี่ชายมีอะไร เขามีขี่รถเก๋งกันแล้ว พี่ชายมีแต่ใจ พี่ชายคนนี้ ใช้ มีแต่ความจริงใจ ให้กับทุกคนฟังนะจ๊ะที่รู้จัก หน้าตาจะไม่หล่อ ถ้าหล่อกว่านี้ก็สอปูแล้ว ปันตกสั้นหน่อย ฝนมันน่าตกมันนะ ตัด น้องสาวอยู่คนหมู่บ้าน ประมาณ จากโล จากโล ห่างจากบ้านทั้งคู่อย่างจากโล
ประมาณ 5 โลบ่
หลานสาวมีท้องแล้ว ลุงยังไม่มีเมียเลย <laughs> ลุงยังเป็นโสดอยู่ คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวรักบวกห่วงใย อยู่ที่ข้างซ้ายให้ทุกคนข้างซ้ายล้วนๆ เราเล่นนาย จะไม่ทิ้งกันนะจ๊ะที่เกิดที่รู้จักเปล่า คงจะรู้นิสัยเป็นคนพูดจาเพราะตัวจริง ไม่ว่าตัวจริงในแชทเพราะตลอดจ้า ไม่เคยพูดคำหยาบ รักทุกคนนะจ๊ะ คิดถึงนะจ๊ะ ห้องเพื่อนอินดี้สาวๆคิดถึงลูกไฮโลไหมวสองมาเลยจ้ะ รับ25 ชั่วโมงเลย เรื่องจริงเนี่ย กำลังหาร้านสบายให้ย่าอยู่ <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวสุขภาพนะจ๊ะเห็นไหมด้วยนะ Let's go.